สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดี แล้วก็มีสาระนะครับ เชื่อได้ว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็คงจะมีในเรื่องของอาการปวดท้อง และหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าเรื่องปวดท้องเป็นเรื่องเล็กน้อย แล้วก็เลือกที่จะละเลยมัน แต่รู้หรือไม่ว่าการปวดท้องจริง ๆ แล้วอาจจะเป็นสัญญาณเตือนความผิดปกติในร่างกายของเราก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ทางเดินน้ำดี ถุงน้ำดี หรือตับอ่อนก็ได้นะครับ และวันนี้นะครับในช่วงคุยกับหมอเราได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์ธนวัฒน์ จีระตระกูล อาจารย์จากภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการส่องกล้องกระเพาะอาหาร ว่ามีบทบาทและมีความสำคัญอย่างไร และควรตรวจในคนไข้ที่มีอาการปวดท้องแบบไหน เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับเรื่องของการปวดท้องกับการเรื่องของการส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหาร อันดับแรกเลยอยากจะถามอาจารย์ครับว่าการส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหารเนี่ยมันคืออะไรครับ
การส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหารนะครับเป็นการใช้กล้องที่มีลักษณะเป็นสายยาวส่องเข้าไปทางปากผ่านหลอดอาหารไปสู่กระเพาะอาหารครับเพื่อที่เราจะดูลักษณะของกระเพาะอาหารว่ามีเหตุของอาการปวดท้องที่มาจากกระเพาะหรือว่าหลอดอาหารหรือเปล่านะครับสิ่งที่เราเจอเพื่อช่วยในการวินิจฉัยก็อาจจะเป็นแผลในกระเพาะอาหารก้อนหรือว่ามะเร็งในกระเพาะอาหารกระเพาะอาหารอักเสบครับแล้วก็จริงๆเนี่ยที่เราตรวจเราเจอมากที่สุดก็คืออาจจะมีกระเพาะอาหารอักเสบเพียงเล็กน้อยหรือว่าตรวจเจอว่าการส่องกล้องผลเป็นปกติเราก็จะสามารถวินิจฉัยแล้วก็ยืนยันให้ผู้ป่วยสบายใจได้ว่าเขาเป็นกระเพาะอาหารแปรปรวนซึ่งรักษาได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ยาครับ
อ๋อ ก็คือใช้ในการตรวจวินิจฉัยต่างๆ แล้วต้องมีอาการปวดท้องแบบไหนบ้างครับที่คุณหมอจะวินิจฉัยว่าคนคนนี้ควรจะได้รับการส่องกล้องกระเพาะอาหารครับ
จริงๆเนี่ยการส่องกล้องกระเพาะอาหารเป้าหมายเราอยากดูลักษณะของรอยโรคในกระเพาะอาหารนะครับดังนั้นต้องเริ่มต้นว่าเป็นการปวดท้องที่มาจากกระเพาะอาหารก่อน โดยปกติการปวดท้องที่มาจากกระเพาะอาหารเนี่ยมักจะปวดบริเวณลิ้นปี่ครับตรงกลางท้องด้านบนสัมพันธ์กับอาหารอาจจะเป็นได้ทั้งการปวดแบบแสบหรือว่าปวดแบบตื้อแบบจุกก็ได้เวลาปวดมักจะปวดเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานครับอาจจะสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงหรือบางคนก็จะปวดเล็กๆน้อยๆตลอดวันที่สำคัญมักเป็นอาการเรื้อรังครับมักเป็นมานานแล้วสักหลักสัปดาห์หรือว่าหลักหลายๆเดือนครับอาการแบบนี้มักจะมาจากกระเพาะอาหารโดยทั่วไปเราจะให้การรักษาด้วยยาลดการหลั่งกรดหรือว่ายาปรับการทำงานของกระเพาะอาหารก่อนหากรักษาด้วยยาไม่ดีขึ้นหรือมีข้อบ่งชี้ว่าอาจจะเป็นสัญญาณของโรคร้ายเช่นน้ำหนักตัวลดเยอะมี อาการอาเจียนเป็นเลือดมีอาการถ่ายเป็นเลือดหรือตรวจพบว่าเลือดมีภาวะที่ซีดหรือโลหิตจางเนี่ยนะครับเราก็จะทำการส่องกล้องกระเพาะอาหารเพื่อไปดูครับว่ามันเป็นสาเหตุของโรคร้ายหรือเปล่าครับ
อ๋อโอเคก็แปลว่ามีอาการปวดท้องมีเรื่องระยะเวลาเรื้อรังและอาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยใช่ไหมครับถึงจะมีข้อบ่งชี้ว่าควรจะได้รับการส่องกล้องกระเพาะอาหาร
ครับ ครับ
และอย่างนี้ถ้าเกิดเขาพบคุณหมอและปรึกษาแล้วว่าควรส่องกล้องจะมีขั้นตอนในการเตรียมตัวอย่างไรและระหว่างส่องกล้องเนี่ยเขาจะต้องรู้อะไรบ้างครับ
จริงๆฟังดูเหมือนน่ากลัวนะครับแต่ว่าการส่องกล้องกระเพาะอาหารทำได้ง่ายปลอดภัยแล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับโดยทั่วไปเนี่ยเราจะให้คนไข้งดน้ำงดอาหารมาก่อนส่วนใหญ่ถ้าเราตรวจตอนเช้าก็จะงดมาตั้งแต่หลังเที่ยงคืนหรือประมาณ 6-8 ชั่วโมงก่อนที่จะทำการส่องกล้องกระเพาะอาหารครับ หากเป็นการส่องกล้องกระเพาะอาหารเพียงอย่างเดียวในบางโรงพยาบาลอาจจะใช้วิธีการให้ยาชาบริเวณคอเพื่อให้สามารถใส่กล้องลงไปได้โดยไม่ต้องหลับในบางโรงพยาบาลอาจจะให้เป็นยานอนหลับครับก็ให้เป็นยานอนหลับทางเส้นเลือดแล้วก็หลับระหว่างทำเพื่อลดอาการเจ็บหรือว่าระคายระหว่างทำได้จากนั้นคุณหมอก็จะใช้กล้องที่เป็นลักษณะเป็นสายยาวส่องลงไปในหลอดอาหารแล้วก็กระเพาะอาหารครับเพื่อเข้าไปดูทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาไม่นานประมาณแค่ถึง20นาทีครับ หลังจากนั้นเราก็จะดูลักษณะของรอยโรคว่ามีเหตุที่อธิบายอาการปวดท้องได้หรือเปล่าและมีความจำเป็นจะต้องตรวจชิ้นเนื้อไหมถ้ามีการตรวจชิ้นเนื้อเราก็จะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจและอาจจะตรวจการติดเชื้อภายในกระเพาะอาหารด้วยการนำไปตรวจเอนไซม์ของเชื้อหรือนำไปตรวจทางชิ้นเนื้อเพื่อดูว่ามีเชื้ออยู่ภายในกระเพาะอาหารหรือไม่ครับ โดยทั่วไปสามารถทำเป็นผู้ป่วยนอกได้ทำเสร็จก็กลับบ้านได้เลยครับ
อ๋อไม่ต้องนอนโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเลยครับ
อ๋อตอนแรกก็อุ๊ยตอนแรกไม่มีความรู้คิดว่าจะต้องมาเตรียมตัวนอนโรงพยาบาลส่องกล้องเสร็จแล้วก็ยังต้องนอนพักฟื้นอีกจริงๆก็คือสามารถทำเสร็จแล้วกลับบ้านได้
ใช่ครับ
ก็แปลว่าฟังดูง่ายแล้วก็ดูปลอดภัยด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้พอส่องกล้องเสร็จมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังหรือต้องกังวลไหมครับจะมีอาการอื่นๆผลข้างเคียงจากการส่องกล้องหรือเปล่าครับ
ผลข้างเคียงที่เจอได้บ่อยที่สุดคงเป็นอาการเล็กน้อยครับ เช่นอาจจะมีอาการอืดท้องไม่สบายท้องหลังจากส่องกล้องได้ เพราะว่าช่วงที่ส่องกล้องเนี่ยคุณหมอที่เป็นคนส่องกล้องจะต้องเป่าลมเข้าไปในกระเพาะอาหารให้ขยายให้เราสามารถเห็นทุกส่วนของกระเพาะอาหารได้ชัด ดังนั้นอาจจะมีลมตกค้างทำให้เราอืดท้องได้ครับ ผลข้างเคียงที่อันตรายเกิดขึ้นน้อยมากๆครับ แทบไม่มีการทะลุไม่มีรอยรั่วครับอันตรายที่สุดที่อาจจะพอเกิดได้คืออาจจะมีอาการสำลักอาหารหรือสำลักน้ำช่วงที่เรามีการนอนหลับซึ่งสามารถเกิดได้ในแทบทุกการที่เราต้องใช้ยานอนหลับอยู่แล้วและเกิดไม่ได้บ่อยส่วนมากก็น้อยกว่า1ใน100ครับผมดังนั้นจึงปลอดภัยครับ
อ๋อถึงมิน่าล่ะคุณหมอเขาเลยเน้นย้ำว่าควรงดน้ำงดอาหารก่อนมาส่องกล้องด้วยเพื่อจะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ลงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
โอเคได้อย่างงี้พูดถึงการส่องกล้องไปแล้วแล้วมันมีอาการปวดท้องอื่นๆอีกไหมครับที่สามารถรักษาด้วยวิธีอื่นๆครับ
ตามที่บอกไปตอนแรกนะครับการส่องกล้องกระเพาะอาหารเอาไว้ดูการโรคที่เกิดจากกระเพาะอาหารที่มีอาการเตือนหรือว่าไม่ตอบสนองต่อยาจริงๆเรายังมีโรคอื่นๆที่เกิดจากการปวดท้องภายในช่องท้องอีกมากมายแล้วก็ถ้าปวดบริเวณลิ้นปี่เนี่ยเราก็ยังมีโรคจากตับอ่อนโรคจากนิ่วในถุงน้ำดีที่สามารถมีอาการลักษณะ ปวดท้องตรงลิ้นปี่ได้เช่นกันแต่อาการปวดท้องจะต่างกันครับเช่นอาจจะปวดรุนแรงมากๆปวดช่วงกลางคืนปวดรุนแรงเป็นพักๆ 1-2 ชั่วโมงอย่างรุนแรงแล้วก็หายไปอาการต่างๆเหล่านี้อาจจะบ่งชี้ในเรื่องของนิ่วในถุงน้ำดีหรือรอยโรคที่บริเวณตับอ่อนครับซึ่งพวกนี้ไม่สามารถเห็นได้จากการส่องกล้องเราต้องใช้การตรวจด้วยภาพรังสีวินิจฉัยเช่นอัลตราซาวด์หรือว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่เราเรียกว่า CT scan ครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคืออาการคุณหมอเขาจะพยายามถามประวัติเรื่องปวดท้องให้ละเอียดที่สุดในการเลือกว่าเราควรตรวจอะไรเพื่อให้ได้การวินิจฉัยที่ตรงที่สุดครับ
อ๋อโอเคอย่างนี้ฟังแล้วถือว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะเข้าใจมากขึ้นว่าจริงๆแล้วการปวดท้องก็เกิดได้หลายสาเหตุโดยเฉพาะบริเวณลิ้นปี่ไม่ได้เป็นแค่กระเพาะอาหารอย่างเดียวใช่ไหมครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็น
ครับ
โรคกระเพาะที่คุณหมอวินิจฉัยไปถ้ามีอาการและมีข้อบ่งชี้ ได้รับการตรวจด้วยเรื่องการส่องกล้อง ก็ควรได้รับการตรวจแบบนั้นไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดมีอาการปวดท้องอยู่ในตอนนี้แล้วรู้สึกว่าปวดท้องเรื้อรังสงสัยว่าต้องส่องกล้องหรือเปล่าก็ควรเข้าไปพบแพทย์ได้เพื่อขอ
ครับ
คำแนะนำแล้วก็ขอคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งเพิ่มเติมครับอาจารย์พอดีว่ามีคนใกล้ตัวเขาเคยไปส่องกล้องกระเพาะอาหารมาแล้วผลออกมาว่าปกติดีอย่างเงี้ยมันแปลว่าอะไรครับอาจารย์
ครับ จริงๆการส่องกล้องและปกติเนี่ยเป็นผลการตรวจที่เราเจอบ่อยที่สุดนะครับแปลว่าถ้าหากการปวดท้องนั้นเป็นลักษณะการปวดท้องของกระเพาะอาหารจริงเขาก็จะวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระเพาะอาหารแปรปรวนหรือว่าโรคกระเพาะที่เรารู้จักกันครับซึ่งโรคนี้ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของการรับความรู้สึกในกระเพาะอาหารอาจจะมีกระเพาะอาหารที่บีบตัวช้าบีบตัวผิดปกติหรือรับความรู้สึกปวดได้ง่ายกว่าปกติครับดังนั้นหากเราเจอว่าส่องกล้องปกติให้เรามั่นใจว่าเป็นโรคนี้จะได้สบายใจว่าเราไม่ได้เป็นโรคร้ายไม่ได้เป็นมะเร็งไม่ได้เป็นแผลการรักษาที่สำคัญเนี่ยคือการปรับเปลี่ยนการรับประทานอาหารให้เป็นการรับประทานอาหารที่เหมาะสมโดยทั่วไปคร่าวๆก็คือรับประทานตรงเวลากินไม่เผ็ดกินไม่มันครับแล้วก็รับประทานยาที่คุณหมอสั่งซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาลดกรดกับยาปรับการทำงานของกระเพาะอาหารใช้เวลาหน่อยครับอาจจะไม่ได้หายในทันทีส่วนมากอาจจะหายในสักประมาณ 2-4 สัปดาห์แล้วก็ให้สบายใจว่าเราไม่ได้เป็นโรคร้ายการสบายใจจากการส่องกล้องก็เป็นหนึ่งในการรักษาที่สำคัญที่จะทำให้คนไข้ดีขึ้นด้วยเหมือนกันครับ
โอ้ยฟังอาจารย์พูดแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นเลยรู้ตั้งแต่อาการปวดท้องเกิดได้จากหลายสาเหตุแล้วก็โรคกระเพาะเนี่ยสามารถรักษาด้วยการปรับตัวเองปรับการทานอาหารแล้วก็กินยาลดกรดอย่างที่คุณหมอได้สั่งไปแต่ถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นว่าสงสัยว่าต้องมีข้อบ่งชี้ว่าต้องมีการส่องกล้องกระเพาะอาหารหรือเปล่าก็สามารถปรึกษาคุณหมอเขาได้เลยว่าอาการเหล่านี้ควรจะได้รับการส่องกล้องแล้วหรือยังใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
โอเคอย่างนี้ฟังแล้วทุกคนคงจะสบายใจมากเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์นายแพทย์ธนวัฒน์ จีระตระกูลอาจารย์จากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลที่มาพูดคุยและให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ขอบคุณครับ
หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะสบายใจกันไปเลยจริงๆนะครับเนาะโอเคแล้วเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้รอท่านผู้ชมอยู่ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้าน ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาผ่านช่องทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
หลังจากจ้องหน้าจอโทรศัพท์สักพัก พอเงยหน้าหรือลุกขึ้นเดิน แล้วตาทั้งสองข้างจะชอบมืดดับไปแป๊บนึงค่ะ มองไม่เห็นประมาณ 5 วินาทีแล้วค่อยๆ กลับมามองเห็นตามปกติ เกิดจากอะไรคะ แล้วอันตรายหรือเปล่าคะ
น่าจะเกิดจากการที่ม่านตาและดวงตาปรับให้เหมาะกับสภาพแสงที่เปลี่ยนไป ไม่น่ามีอันตรายอะไรค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
อยากทราบว่าเด็กที่เป็นปานดำควรได้รับการรักษาตอนอายุเท่าไหร่คะ จึงจะเหมาะสมกับเด็ก
ปานพวกนี้มักไม่ต้องรักษาค่ะ เนื่องจากการรักษามักไม่ค่อยได้ผลดี อย่างไรก็ตามแนะนำให้พาน้องมาตรวจที่โรงพยาบาล เพื่อดูลักษณะปานให้ชัดเจน กับแพทย์เฉพาะทางผิวหนังเด็กดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ผมเป็นมะเร็งผิวหนังต่อมน้ำลายมีแผลขนาดใหญ่ อยากทราบว่าผมควรจะรักษาแบบไหนจึงจะเหมาะและดีที่สุด ระหว่างผ่าตัดก่อนแล้วมาฉายรังสีซ้ำในกรณีเซลล์ไม่หมด หรือว่าฉายรังสีก่อนแล้วค่อยไปผ่าซ้ำครับ
ควรมาปรึกษาแพทย์ผู้ทำการรักษา โดยพูดถึงข้อดีและข้อเสียของแต่ละวิธี เนื่องจากขึ้นอยู่กับสภาพของผู้ป่วยแข็งแรงหรือไม่ มีโรคประจำตัวอื่นไหม และชนิดของมะเร็ง รวมทั้งระยะของมะเร็งด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสต นาสิก ลาลิงส์วิทยาค่ะ
ผมร่วงมากจนผิดปกติ หัวเกือบล้านแล้วครับ มีผลจากการทานยาหรือเปล่าครับ ปัจจุบันทานยาโอเมพราโซล และซาลาซีนรักษารูมาตอยด์และทานยายูไทรอกรักษาไทรอยด์เป็นประจำ จะแก้ปัญหาอย่างไรทำให้ผมไม่ร่วงและขึ้นเหมือนเดิมครับ
โรคประจำตัวและยาที่ทานโดยเฉพาะไทรอยด์สามารถส่งผลต่อเส้นผมได้ แต่มักไม่ทำให้ร่วงมากจนศีรษะล้านค่ะ แนะนำว่าควรมาพบแพทย์เพื่อตรวจประเมิน และนำไปสู่การวินิจฉัยการรักษาที่ถูกต้องค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
เพศหญิงอาชีพรับจ้างป่วยโรคไตระยะ 3B กินเต้าหู้หลอดและเนยสดรสจืดได้ไหมคะ
เต้าหู้หลอดไข่กินได้ เต้าหู้หลอดถั่วเหลืองมีฟอสฟอรัสกินน้อยๆค่ะ เนยรสจืดกินได้ มีฟอสฟอรัสต่ำ แต่เนยรสเค็มมีเกลือและเนยแข็งฟอสฟอรัสสูงให้หลีกเลี่ยงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ
ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามากันในวันนี้ แล้วถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก็สามารถส่งมาได้ที่ www.sirirajonline.net ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามานั้น ไปหาคำตอบจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาของโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกันครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทางนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ